วันนี้ทีมงานสวทสตูลเราสองคนดำเนินรายการค่ะ ดิฉันอัญชกุลศรีทัพ
และดิฉันอมรรัตน์จันทร์พริมนะคะ พร้อมกับทีมงานค่ะ วันนี้ควบคุมเสียงโดยคุณประสิทธิ์บาหลัง และควบคุมการผลิตรายการโดยนางสาววงทิพย์จันทภาโสท่านผู้อำนวยการสวทสตูล วันนี้ทีมงานสวทสตูลนะคะ ขอบคุณทุกการรับฟัง ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์และก็ทุกสถานีที่ร่วมรับสัญญาณ พรุ่งนี้กลับมา
6 6 6 4 ตัวท้าย มีเลข 7
เธอจะลา
เลยใช่ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ภัยด้าน อีสานก็เจอ กำลังเผชิญหน้าภัยด้านใต้ก็กอดขึ้น สิ่งเหล่านี้เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปวิเคราะห์ กับบุคคลสำคัญนะครับท่านจะมีมาวิเคราะห์ให้ฟังและเชื่อมโยงให้เห็นว่า ยามใดที่เราอ่อนแอเนี่ยมันก็จะเกิดเหตุแบบนี้แสดงว่าบ้านเรานั้นยังมีไฟหลายกองสุมกันอยู่นะครับเดี๋ยวพักสักครู่ไปสนทนากับท่านครับ
รายการชัดเจนเปลี่ยน สนับสนุน
ธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญในมาตรา 46 วรรคหนึ่งกรณีจึงไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 213 ดังนั้นผู้ร้องไม่อาจยื่นคำร้องดังกล่าวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 233 ได้ศาลรัฐธรรมนูญจึงมีมติเป็นเอกฉันท์มี
เตรียมส่งขาย ที่สำโรงเอาไม้ไปขาย
ตัดไม้ไปขาย
เรียกมอดไม้พวกมอดไม้
พวกตัดไม้
อืม
คุณณัฐวรรณบอกที่พูดมาทั้งหมดเขมรมันไม่เข้าใจสักข้อ
นี่ภาพนี้ครับ
เนี่ยครับ มอดไม้ก็คือพวกตัดทีละต้นสองต้นแล้วขนไปขาย
อืมอืม
เนี่ย ไม่มีจะกินกันแล้วไงฮุนเซน ชวนคนทิ้งงานจากเมืองไทยกลับไปเป็นไงล่ะ
หนีมา
ลักลอบผ่านแดนกันไม่เว้นแต่ละวันทุกวันนี้
แล้วมีเอาอาหารด้วยนะลักลอบอาหารด้วยนะ
คุณสุชนบอกโจรชัดๆคุณดากี้บอกลักไม้ไปขาย
โจร เออ แล้วไม่ต้องขับกลับเข้ามาอีกเลยนะคือเรากับเขมรนะไม่ต้องคบกันก็ได้ ไม่ต้องคบกันก็ได้ถ้าเพื่อนบ้าน
ให้มันจบให้มันจบที่รุ่นเรา
คือ ถ้าเพื่อนบ้านไม่ดีเราไม่ต้องคบกับมันก็ได้นะ เอาละท่านผู้ชมอย่าลืมนะกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะแชร์เนี่ยกดไลค์เพื่อได้ 1,000 เองอย่าลืมดูกันจนเพลินจนไม่ได้กดไลค์ล่ะแล้วก็ช่วยอุดหนุนสินค้าเราด้วยนะจ๊ะ
ครับ
คือเราไม่ได้มีแบบว่า
เจ้าใหญ่นายทุน หนุนหลัง
รายนี้พบว่าในช่วงปี 62 63 64 65 66 มีเงินหลายล้านบาทโอนเข้ามายังบัญชีธนาคารของว่าการฝากเงิน 9 ครั้ง ครั้งละ 100,000 บาท รวมเป็น 900,000 บาท วันที่ 30 กันยายน 64 มีรายการฝากเงิน 10 ครั้ง ครั้งละ 100,000 บาท รวมเป็นเงิน 1 ล้านบาทสำหรับข้อมูลคนที่ทำหน้าที่ฝากเงินเข้าบัญชีว่าที่รัฐมนตรีคนนี้พบว่าเป็นคนใกล้ชิดจะคอยเอาเงินสดไปฝากเข้าบัญชีธนาคารผ่านตู้ ATM หน้าสาขาธนาคารหรือเคาน์เตอร์ธนาคารที่เดอะมอลล์สาขางามวงวานยอด
กลับบ้านฉันเลย
ก็เธอไปเที่ยวกับเดอะมอลล์ทุกวันยอดวงเงินที่ฝากมีหลักหมื่นหลักแสนบางครั้งก็หลักล้านโดยที่ฝากตู้ ATM สาขาธนาคารเคาน์เตอร์ธนาคารที่มีการฝากเงินคือธนาคารกรุงเทพเดอะมอลล์งามวงวาน
ยังไม่เปิดชื่อเท่านั้นเอง
ยัง
ใช่
คือยังคือบอกมาแล้วธนาคาร
มาอย่า
บอกซะละเอียดเลยนะ
กรุงเทพ ฉันไม่รู้นะ
ใครเป็นรัฐมนตรีรุ่นลุงตู่บ้างล่ะก็ไปเทียบชื่อเอาเสร็จ
แล้วเรื่องลุงตู่ที่มาอยู่ที่อากาศเมื่อกี้
ที่มาอยู่รุ่นนี้
ใครบ้างล่ะไหนไล่สิโอ้ยเราเล่นไม่ได้เดี๋ยวไปกล่าวหา
จับเทียบกัน หรอ
ไม่ได้เพราะว่ามีหลายคนนะ เป็นรัฐมนตรีรุ่นลุงตู่แต่ว่าก็คือว่ารัฐมนตรีเนี่ยจะโอนให้สส อีสสก็บอกว่าโอนใส่ผู้ช่วย
แค่นั้น
แล้วก็ผู้ช่วยก็จะโอนจะเบิกแล้วให้สส
ใช้ใครก็ไม่รู้แหละพอเบิกไปแล้วเป็นเงินสด
โอ้ยคุยกันนี่กระจอก บ้านทุกบ้านมันมีตู้เย็นหมด
แล้วยังไงฮะ
แช่ตัง
แล้วกระดาษห่อที่ดีที่สุดเลยนะสมัยโบราณใช่ไหมฐานเศรษฐกิจกับประชาชาติอ่ะ
ตัง
เพราะมันเป็นสีไง
อ๋อ อ่า
แล้วมันจะมีความเข้มของเม็ดสีใช่ไหมแล้วกระดาษอะกระดาษเวลามันสีอ่ะ
ใช่ แล้วมันใช้เป็นกระดาษขาว
แล้วมันต้องพิมพ์หลายชั้นใช่ไหมเวลาเราทำสีอะเนาะมันมีความเข้ม
ใช่ พิมพ์สี่เพลท
พอเวลาห่อเนี่ยไอ้น้ำเนี่ยมันไม่ซึมเข้าไปเยอะมาก
ครับ
พอห่อสมัยก่อนเนี่ยไอ้แบบพวกฟลอยด์พวกอะไรเงี้ยมันยังไม่ค่อยมีเยอะเนาะก็ต้องใช้ไอ้เนี้ยห่อดี
ไม่ค่อยมี เดี๋ยวนี้รับพลาสติกได้แล้ว
เดี๋ยวนี้เขาแรปพลาสติกเลยแล้วก็แช่ตู้เย็นแล้วตู้เย็นนั้นเป็นตู้เย็นเนี่ยตู้เย็นเหมือนร้านข้าวต้มอ่ะสองบานอ่ะ
อืมอืม
ตู้เย็นเหมือนเนี้ยตู้เย็นอย่างเงี้ยออกมาแล้วก็วางไว้แล้วก็วางปุ๊บตุ๊ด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 แล้วก็ อุณหภูมิ เก็บเงินสดก็ลองนี่ลองเนี่ยวิทัยลองยกเลิกแบงค์พันเนี่ย
กลัวเงินไม่สด
อีก7 วันข้างหน้าเรายกเลิกแบงค์พันแม่งร้องกันละงมเลย
<laughs>
มันร้องกันละงมเลยน้อง
เออ
เพราะไม่มีใครให้แบงค์500เขาให้แบงค์พันกันหมด
อืม
เนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนรัฐบาลชุดนี้นะเดี๋ยวจะต้องมีคนเจ็บตาย ของค้างท่อไง
อืม
กทมล้างด่วนของค้างท่อ
อ่า <laughs>
เอกนิติแจ้งลาออกจากทุกบอร์ดแล้วนะคะตามกฎหมายนะคะ TTB ปตทสผ เอกนิติ
อืมศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องที่กล่าวหาอนุทินว่าใช้ถนนสาธารณะเป็นลานขึ้นลงอากาศยานนะครับโดยอนุทินถูกกล่าวหาว่าใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบขณะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยขออนุญาตใช้ถนนสาธารณะเป็นทางขึ้นลงสำหรับอากาศยานเพื่อกิจกรรมทางธุรกิจของบริษัทเอกชนเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงจึงขอให้ศาลวินิจฉัยให้สมาชิกภาพความเป็นสสและความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงและขอให้ศาลเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของอนุทินด้วยผลการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาโดยการอภิปรายแล้วเห็นว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องกับเอกสารประกอบไม่ปรากฏว่าผู้ร้องไปยื่นคำร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินให้ถูกต้องตามขั้นตอนเสียก่อนตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญในมาตรา 46 วรรคหนึ่งกรณีจึงไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 213 ดังนั้นผู้ร้องอาจยื่นคำร้องดังกล่าวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 233 ได้ศาลรัฐธรรมนูญจึงมีมติเป็นเอกฉันท์มีคำสั่งไม่รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยครับ
มาดูอิงเอมนะจ๊ะอิงเอมค่ะเมื่อวานนี้คุณหญิงแม่ไปเอบอกชินวัตรสู้ ชินวัตรสู้ต่อคุณหญิงแม่บอกคุณหญิงแม่ต้องหยุดนะคุณหญิงแม่ต้องพอแล้ว
นะ ไม่พอ
คุณหญิงแม่ต้องหยุด
วันนี้แนวหน้าก็เลยทำโพลเรื่องนี้เลยนะครับโพลขึ้นมาแล้วในช่องแสดงความคิดเห็นนะครับ
ว่า
พรรคเพื่อไทยควรผลักดันใครเป็นนายกคนต่อไปอะนะตัวเลือกที่หนึ่งคุณหญิงพจมานเลยจ้ะ
จ้า
ตัวเลือกที่สองเขยใหญ่ ตัวเลือกที่3สามีคนใต้ตัวเลือกที่4พีรพันธ์
อ่ะมาดูอิงเอฟอ่ะเลือกกันนะเลือกกันนะ 17 นาฬิกาแล้วนะ วันนี้ที่พรรคเพื่อไทยนะคะตอนเช้ามีแกนนำมาทำงานตามปกติ แพทองธารเนี่ยเดินไปที่พรรคตอน 10:45 ซึ่งหนีสื่อนะคะเขาบอกว่าจะเตรียมความพร้อมเพราะว่าอีก 4 เดือนเนี่ยเลือกตั้งใช่ไหมคะเขาจะลง
ใช่ครับ
400 เขตเลยนะคะ ซึ่งแพทองธารไม่ยอมเจอสื่อนะคะ
โอ้
เข้าทางหลังอาคารที่ทำการพรรคแล้วขึ้นไปทำงานทันที ตอนบ่าย 2 โมงพินทองทาพี่สาวก็เดินทางมาที่พรรคแพทองธารมาตอน 10:30 บ่าย 2 โมงพี่สาวมา จากนั้นตอน 4 โมงเย็นสองคนพี่น้องคือแพทองธารและพินทองทาเดินทางออกจากพรรคในเวลาที่ไล่เลี่ยกัน โดยมีรายงานว่าวันที่ 18 กันยายนคือวันพรุ่งนี้ ครอบครัวชินวัตรจะเดินทางไปเยี่ยมนายทักษิณที่เรือนจำกลางคลองเปรมในตอนเช้า ขณะที่แกนนำคนอื่นๆก็เดินทางเข้าพรรคก็มีภูมิธรรมเวชยชัยอาอ้วน มีสุดาวันหวังสุภกิจโกศล มีวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลบิดา
แป้งมัน
มีหมอพรหมมินทร์นะคะทั้งหมดเลยวันนี้ทั้งอิงและเอมเข้าพรรคแต่เลี่ยงเจอสื่อคนหญิงแม่บอกว่าสู้ต่อชินวัตรสู้ต่อ
ซื่อๆค่ะ
ถ้าฉันไม่อยู่พวกเธอต้องต่อต้านต่อ จะบอกให้เลยว่าคนพวกนี้ไม่ใช่คนที่บริสุทธิ์ผุดผ่องดังทองทาแม้ว่าชื่อมีทอง
พินทองทา
แต่ว่าชุบ ฉันน่ะสู้มา 20 ปีคนพวกนี้ไม่ใช่คนที่รักชาติรักศาสนาพระมหากษัตริย์บอกเลย
ครับ
อาจจะอ่านข่าวนี้แล้วกัน
พีรพันธ์ยืนยันทำงานการเมืองเพื่อประโยชน์ชาติและประชาชนไม่เคยดีลขอเป็นนายกนะครับวันนี้ที่พรรครวมไทยสร้างชาตินายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติเปิดเผยว่าจากกรณีที่มีการนำเสนอความเห็นทางการเมืองโดยนำชื่อของตนไปเกี่ยวโยงกับการเลือกนายกรัฐมนตรีจนสร้างความสับสนในสังคมนั้นตนขอยืนยันว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริงและไม่เคยมีการหยิบ ยกชื่อของตนเข้าสู่การเจรจาใดๆซึ่งสามารถยืนยันได้จากการหารือร่วมกันกับพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคนายพีรพันธ์บอกว่าในที่ประชุมพรรคร่วมรัฐบาลที่โรงแรมปรินเซสนายภูมิธรรมเวชยชัยได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าจะเสนอชื่อนายชัยเกษมนิติสิริให้ที่ประชุมพิจารณาและในทางการเมืองก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเสนอชื่อบุคคลจากพรรคอื่นในขณะที่พรรคตนเองยังมีรายชื่อในบัญชีนายกรัฐมนตรีเพราะจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อพรรคนั้นเองเป็นอย่างมากข่าวที่ออกมาจึงไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นและอาจสร้างความเข้าใจผิดได้นายพีรพันธ์บอกว่าที่ผ่านมาผมมุ่งทำงานเพื่อประชาชนเป็นหลักไม่เคยหวังที่จะได้ตำแหน่งอะไรและไม่เคยอยู่ในสมการใดๆเกี่ยวกับการเลือกนายกรัฐมนตรีเลย
ไทม์ไลน์
ไทม์ไลน์เจรจาพีรพันธ์เพื่อไทยมาแล้วจ้ะ
ครับ
เริ่มต้นที่หลังจากเหตุการณ์
นี้ ต้องเล่าก่อนว่ามาจากข้อมูลของคุณอรรถวิทย์ที่ไปให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่ง
ท็อป สัมภาษณ์กับต้นวรเทพ
ครับครับแล้วก็เล่าเหตุการณ์
ที่ท็อปนิวส์นะครับ
เป็นทีละเรื่อง
เมื่อนั่งดูอันนั้นก็สรุปมาโดยลำดับจากปากคำของอรรถวิชช์ สุวรรณภักดีนะครับคนขวามือนะฮะคนสวมแว่นคืออรรถวิชช์เป็นคนให้ข้อมูลนี้นะครับ1หลังเหตุการณ์คลิปแพทองธารฮุนเซนหลุดสสพรรครวมไทยสร้างชาติบอกต้องถอนตัวจากรัฐบาลนะ คุณพีรพันธ์ก็ไปคุยต่อคุยกับคุณทักษิณคุยกับนายกอุ๊งอิ๊งและบอกว่าท่านจะออก หลังจากนั้นอยู่ระหว่างเจรจา ไทยกับโดนัลด์ทรัมป์ถ้าเป็นรัฐบาลรักษาการจะทำให้การเจรจาต้องล้มเลิกไป แพทองธารถูกศาลตัดสินให้หลุดจากตำแหน่งแล้วพีรพันธ์ยังไปจับมือกับพรรคเพื่อไทยที่โรงแรมรอยัลปรินเซสภูมิธรรมไม่ได้บอกเลยว่าจะสนับสนุนชัยเกษมเป็นนายกที่ต้องสนับสนุนให้เป็นนายกคือคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเพื่อไทยไปยื่นยุบสภาพรรครวมไทยสร้างชาติจึงมีมติให้ฟรีโหวตและส่วนหนึ่งก็ไปโหวตอนุทินชาญวีรกูล
อืม แล้วยังไง
ก็นี่คืออรรถวิทย์อธิบาย
แล้วทำไมข่าว
ในรายการแต่หลังจากนั้นอรรถวิทย์ก็มาโพสต์
อ่า
Facebook
อ่า
ไปในอีกแนวทางหนึ่งเลย
ว่า
นะฮะรอสักครู่
ทำไมต้องทำเสียงสูงอ่ะไปในอีกแนวทางหนึ่งเลยก็ไม่ต้องสูง
อีกแนวทางหนึ่งเลย
ก็ไม่ต้องสูงขนาดนั้นก็ได้นี่
หลับคุณพีรพันธ์ทำแต่งานไม่ได้หวังตำแหน่งนายก ท่านเป็นรัฐมนตรีพลังงานที่ดีที่สุดตั้งแต่ผมเคยเห็นมาโหวตนายกล่าสุดรวมไทยสร้างชาติ เลยแม้แต่เสียงเดียวและตอนจับมือกับพรรคร่วมรัฐบาลเดิมก็ยังไม่มีการเสนอชื่อคุณชัยเกษมเป็นนายกซึ่ง บัญชีนายกของทุกพรรคก็อาจเป็นนายกได้ทั้งนั้นคุณพีรพันธ์เองก็มีโอกาสเป็นนายกได้แต่ผมยืนยันได้ว่าคุณพีรพันธ์ พูดในที่ประชุมรวมไทยสร้างชาติว่าคุณพีรพันธ์ไม่ได้ต้องการเป็นนายกเอง อรรถวิชช์ สุวรรณภักดีกล่าว
นี่แปลว่าอรรถวิทย์พูดสองแบบ
ใช่ไปพูดในรายการแบบหนึ่ง มาโพสต์ใน Facebook อีกแบบ
และพอมาโพสต์เนี่ย
พูดในรายการนั้นน่ะถูกตีความว่าที่คุณพีรพันธ์เจรจาไปไปมามาเนี่ยเพราะยังมีโอกาส ที่ตัวเองจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี
และภูมิธรรมก็ไม่เคยพูดว่าจะเสนอ
เพราะภูมิธรรมยังไม่ได้พูดว่าจะเอาใครจะเสนอเป็นชัยเกษมไหมนะจากรายการนั้นถูกตีความแบบนั้น
ครับ
ว่าเอ้าที่หลังรออยู่เนี่ยเป็นเพราะว่าตัวเองอยากเป็นนายกใช่ไหมล่ะ
รอส้มหล่นละเซ
ใช่ไหมล่ะ
แต่ตอนนั้นสุนงนี่มีเรื่องมีปัญหาเรื่องโอนหุ้นแล้วนะ
มีแล้ว
คุณสุนงมีปัญหาเรื่องโอนหุ้นแล้วนะ
แล้วก็สนธิยาสวัสดีก็ไปร้องแล้ว
คุณสุนงมีปัญหาเรื่องการโอนหุ้นแล้วนะที่ไม่สมบูรณ์แล้วกลับมาแล้วนะ
ครับ
และมีผลต่อคุณพีรพันธ์แล้วนะขณะเดียวกันเนี่ยท่านองคมนตรีท่านสามารถที่กราบบังคมทูลลาออกกลับมาเป็นแคนดิเดตนะแคนดิเดตอยู่นะ
ได้
กระบวนการตอนทุบท่านตอนนั้นเนี่ยเป็นกระบวนการทุบกันแบบ ทุบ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 
ทุบน่วม
ทุบนวม
ในระหว่างทางของการสัมภาษณ์ในรายการนี้ก็คืออธิบายว่าทำไมจึงไม่พูดอะไรหลังจากที่บอกว่าจะต้องไปเจรจากับทักษิณกับอุ๊งอิ๊งใช่ไหมก็ให้เหตุผลว่าเป็นเพราะเป็นเรื่องของทรัมป์ 19%
คือมติพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยบอกว่าไปบอกให้ท่านนายกรับผิดชอบเลยเรื่องคลิปนะ
เรื่องคลิป
แต่ว่าก็ถูกโต้กลับมาว่ายังจัดการอะไรไม่ได้เดี๋ยวจะกลายเป็นรัฐบาลรักษาการเจรจากับทรัมป์ไม่ได้
ไม่ได้แต่เหตุผลนี้ได้พูดไหมต่อใครต่อใคร
ไม่ได้พูดก็เหตุผลนี้ชิบหายเกิดขึ้นกับจุติไกรฤกษ์กับวิทยาแก้วพลนัย
เอามา
ไม่แล้ว
แล้วทำไมคุณอรรถวิทย์ถึงมาพูดแค่รายการนี้ ในเมื่ออรรถวิทย์
แล้ว อัธวิทย์พูดสองครั้งไอ้ทางเราก็ทำข่าวอัธวิทย์ครั้งที่หนึ่งทำข่าว
อ้างด้วยว่า
อ่า
อัธวิทย์ที่สอง
ครับ
มานั่งดูกันแล้วไอ้เหตุผลที่ต้องลบอัธวิทย์ครั้งที่สองก็เพราะว่าครั้งที่สองเนี่ยมันไม่เหมือนอันที่หนึ่ง
อืม
ครับอืม
มันกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้มันกลายเป็นคนหนึ่งคนพูดสองบท
อืม
เราจึงต้องลบบทเดียวและให้เหลือบทเดียว
อืม
อืม
วันนี้เราลบโพสต์อัธวิทย์ลบโพสต์ที่สอง
อันหลังใช่ไหม
เพราะว่ามันคนละเรื่องกันเลย
ครับ
มันไปคนละเรื่องกันแล้วอะมันมีการว่าเฮ้ยอะไรวะ คนละเรื่องเลยเลยลบอันนี้ให้เหลืออันเดียว
ความจริงมีหนึ่งเดียว
ให้เหลืออันเดียวเข้าใจแล้วนะที่ลบเนี่ยไม่ได้ลบเพราะอะไรเลยลบเพราะว่ามันมีสองอัน
อืม อืม
กองมากองก็อธิบายว่ามันมีสองอันอยู่ดีๆมันมีสองเรื่องอะ
มันมีสองเมสเสจ อืม
เราคิดว่าเราลบอันเดียวดีกว่าเพราะเราก็ไม่ใช่กระบอกเสียงอัธวิทย์
อืม อ่า
ก็ไม่ได้ญาติกัน
อืม
เออ
แล้วก็ไม่ค่อยได้เจอกัน
แล้วเป็นสื่อเล็กๆอืม
เราก็เป็นสื่อเล็กๆไม่เพราะนั้นสื่อเล็กๆอย่างเราไม่ต้องมาไม่อะไรหรอกอะไรพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
ต้องมาต่อแยเววอ
บอกแหวก็ได้
เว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 วอมันไม่ของจอง
ตอนนี้คุณนายแม่ขึ้นมาคุณนายแม่ขึ้น
คุณนายแม่มาเบอร์หนึ่งเลยฮะ
คุณนายแม่
พรรคเพื่อไทยคนผลักดันเป็นนายกคุณหญิงแม่มาก่อนเลย 68%
คุณหญิงแม่ต้องซื้อโยอีกไปใช้ก่อนเลยเพราะตอนนี้กระบังคุณหญิงแม่เนี่ยแฟบลงแล้วผมคุณหญิงแม่บางมากคุณหญิง
บางมาก แล้วพอแสงมาข้างหลังมันบางมากคุณหญิงแม่
เห็นเลยคุณหญิงแม่ยีทุกเส้น คุณหญิงแม่ต้องอันนี้ไปฉีดหมดเลยพอมันขึ้นปุ๊บคุณหญิงแม่เวลายีมันจะได้ดูพองสวยไหม
ก่อนจะฉีดสิ่งนั้นคุณแม่ต้องใช้แชมพูอัญชันก่อน ผมจะขึ้นใหม่และน้ำมันมะรุมทำให้ผมเงางามด้วยคุณหญิงแม่เวลาแสงส่องจากด้านหลังกระบังแม่จะไม่แห้ง
ได้เอานี้ฉีด ใช่
มีความเงางาม
ผมคุณหญิงแม่แห้งเหมือนสั่งข้าวโพดเลย
โอ้
คุณหญิงแม่ต้องฉีดอันนี้ก่อน
ไม่ใช่สั่งข้าวโพดนะฮะหมอยข้าวโพดค่ะ
ชาวบ้านเขาเรียกชาวบ้านเขาเรียก
ชาวบ้านเขาเรียกหมอยข้าวโพดค่ะ
ชาวบ้านเขาเรียก
<laughs> สั่งข้าวโพดคือไอ้ที่แข็งๆขาวๆค่ะของคุณแม่คือเส้นๆที่อยู่ระหว่างเม็ดข้าวโพดค่ะ
วันก่อน
ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าหมอยข้าวโพดค่ะ
จัดรายการกับมาริกา ไล่นู้นไล่นั้นไล่นี้สุดท้ายไล่ดอกทอง คนดูย้อนหลังกลับมาเป็นแสนแสน สามีมาริกาบอกไปเพิ่มรายการอีกปะ
นะฮะคุณแม่ต้องใช้แชมพูอัญชันผสมน้ำมันมะรุมก่อนฮะจากนั้นคุณแม่จึงตามด้วยซึโยอินะฮะ
490 บาทคุณแม่รวยคุณแม่ซื้อโรงงานเขาเลย
คุณแม่ซื้อแจกทางพรรคเพื่อไทยได้เลยเอาไปวางให้ทุกคนแล้วบอกว่าสู้ๆนะคะนะ
อันนี้เรื่องจริงนะเรื่องจริง เรื่องจริงจะสู้ต่อเมื่อคุณหญิงแม่มีกระบัง คุณหญิงแม่เป็นคนเก่ง
กระบังแม่ต้องหนาดกดำเงางาม
นี่กระบังคุณแม่เนี่ยไม่อย่างนี้เลยคุณแม่หลุบมาเลยคุณแม่ต้องกระบังกระบังแล้วก็บังแล้วก็คุณหญิงแม่ต้องบะอย่างนี้บานอย่างนี้บาน
กระบังคุณหญิงแม่ต้องไม่แพ้บุญลาเน
กระบังคุณหญิงแม่ต้องไม่แพ้ใครในปัตตภีแม้แต่บุญลานีก็อย่าหาญกล้ามากระบังแข่งกับคุณหญิงแม่
แต่คุณแม่ไม่ต้องสักคิ้วแข่งกับบุญลานีฉันขอ
คุณหญิงแม่วันนั้นคุณหญิงแม่ต้องถอดแว่นแล้วนะ คุณหญิงแม่ต้องมองตาคนไม่ผ่านแว่นตากันแดด แม่คุณหญิงแม่พาลูกชายคุณหญิงแม่มาด้วยนะตอนนี้ลูกชายคุณหญิงแม่อยู่ไหน
หายไปดูใบ
หายไป
ดูดอกดูต้น
ไปทำไม ไปทำไม
ทำอะไรอยู่ที่นั่น
คุณหญิงแม่เนี่ยมาแต่ลูกสาวนะลูกสาวคุณหญิงแม่นี่ตอนนี้ลบเป็นลบเลยนะเอาลบเป็นลบลบเป็นลบลบเป็นลบเพราะวันนี้เนี่ยมันมีละงานวิจัย
1,105 โหวต
คุณหญิงแม่
คุณหญิงแม่ 69% นำโด่ง
มันมีงานวิจัยวันนี้ออกมาโพลบอกว่าคะแนนเพื่อไทยในอีสานตกลงอย่าง
อีสาน
โอ
รวดเร็ว
ตก้รูดเลยตก
ตบมือหน่อย
เออ
ขอบคุณคนอีสาน
ตบมือ
อืม
นกน้อยเสียงอีสานร้องเพลงเสียงอีสานก็เป็น
ร้องบัดได้
ปริญญาใจก็ได้ ขึ้นสิ ปริญญาใจ
รอรักจากอาย
เพื่อจะได
ใจได้ปริญญา
้ปริญญา นกน้อยอุไรปอน นกน้อยอุไรปอน
อันนี้ไม่ต้องน้อยนะคะ
โพลถามว่าอะไร ท่านรู้สึกอย่างไรเมื่อทราบข่าวแพทองธารชินวัตรพ้นจากนายกรัฐมนตรีคดีคลิปเสียง
เขียวปีเลย
เห็นไหม
พอใจเห็นด้วย
โพลจากอีสานโพลด้วยนะครับ
คนอีสานไม่เอาเลยพรรคเพื่อไทย
คนอีสานพอใจและเห็นด้วยที่แพทองธารต้องพ้นไป 51.6%
ครับเฉยๆ
พ้นไปพ้น
พ้น
ไม่ทั้ง
ไป
ไป
พอใจและไม่พอใจ 27.2 ไม่
พ้นไป
ไม่พอใจเลยไม่เห็นด้วยเลย
พอใจ ไม่เห็นด้วย 21.2 ครับ
ปิดสวิตช์พรรคเพื่อไทยปิดสวิตช์อุ๊งอิ๊งแอมปิดสวิตช์คุณหญิงแม่มาเอาไงวะ
มานี่เลยมาเลย
ไม่นะ
มาเลย
1,212 โหวตขณะนี้คุณหญิงแม่ยังนำอยู่ที่ 69%
เห็นไหมล่ะกระบังคุณหญิงแม่บางเลยยีทุกเส้นเลยอ่ะ
โอ้ ตามลงมาด้วยพีรพันธ์ 16%
แต่ชุดนี้คุณหญิงแม่นะไม่รู้ไปตัดที่ไหนวะงงอ่ะคือข้างล่างเนี่ยเหมือนเฟนดิอ่ะเหมือนเอาลายเฟนดิมาวางไว้ข้างล่างอ่ะ
มาชนกัน
แล้วเป็นชุดที่ลายด้วยชุดเลยคุณหญิงแม่ต้องคุณหญิงแม่วัยนี้แล้วจะใส่กระโปรงลายขนาดนี้เลยไม่ไหวเด้อ คุณหญิงแม่ทำไมไม่ลองใส่ผ้าเรียบๆคือเอาอย่างนี้ฝรั่งก็บอกว่าในงานกลางคืนเนี่ยของงานยักษ์ใหญ่เนี่ยเราแบบเราเริ่มจะเบื่อแล้วล่ะว่าคนจะ safe zone ไม่ขาวก็ดำ
อืม
พอเจอลิซ่ามาเป็นสีชมพูกลีบบัวเท่านั้นเอง the best dress
จบข่าว
the best dress
ทำไมจะต้องขาวและดำ
ฉันชมพูมาเลย
อ่า
คุณหญิงแม่ก็เช่นกันลูกคุณหญิงแม่เนี่ยพอไม่เป็นนายกแล้วแต่งตัวเป็นผู้เป็นคนเลยเห็นไหม ไม่มีปกใหญ่เลยใส่เสื้อเชิ้ตข้างในใส่กางเกงธรรมดา
เอวสูงสวยงาม
แล้วก็ใส่แจ็คเก็ต
แจ็คเก็ตก็ไม่ใหญ่โคร่งไม่ได้เอาเสื้อผัวเสื้อพ่อมาใส่
ไม่ oversize ลูกสาวคนกลางก็เช่นกันแต่คุณหญิงแม่เนี่ยมาลายเกินไปคุณหญิงแม่ลวดลายมากนะตั้งแต่คุณต้องผัวคุณหญิงแม่เป็นไทยรักไทยแล้วคุณหญิงแม่ต้องทิ้งลวดลายบ้างและคุณหญิงแม่ผมบางเห็นเลยยีทุกเส้น
คุณแม่ อืม
คุณหญิงแม่ฉีดเลยนะ
อืม
แม่พระรามเจ็ดโบกมือลาประชาธิปัตย์ไปเถอะไปดีเถิดนะพี่ขออวยพร
ให้เจ้าไปดี
มาดามแป้ง พอแล้วเต้แกไม่ต้องเล่นละครพอเลยพอเลยเอาละเรามาดูเรื่องของมาดามแป้งชาวเน็ตสงสัยเพจมา